เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการสอนประกอบนะครับ กล่องควบคุมรถตัดหญ้าที่เป็นแบบขับเคลื่อนทั้ง 2 ล้อนะครับ และก็ 4 ล้อนะครับ ซึ่งมอเตอร์เป็นแบบ1ตัวนะครับ1ต่อข้างนะครับ หรือว่า 2 ตัวต่อข้างนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมาประกอบเป็นแบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ซึ่งเป็นตัว บอร์ด 600W นะครับบอร์ด 600W ลักษณะบอร์ดเขาจะเป็น driver สีดำนะครับถ้าเป็น 400 จะเป็น driver สีขาวนะครับ หน้าตาจะเหมือนกันนะครับ ทีนี้ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ หลักๆก็คือแน่นอนครับบอร์ด 2 ตัวนะครับ สายไฟนะครับเป็นสายเดียวนะครับ 2.5 เป็นสายทองแดงแบบสายเส้นเดียวนะครับ 2.5 SQMM นะครับ แล้วก็จะมีน็อตนะครับน็อตตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กจะเป็นเบอร์ 4 นะครับ เป็นหัว P นะครับสกรูเกลียวปล่อยเบอร์ 4 หัว P นะครับ ขนาดน่าจะ1/2นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เป็นเกลียวปล่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 8 นะครับ เป็น1/2เหมือนกันนะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจ ประมาณนี้นะครับ น่าจะ1/2ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มีแหวนรองบอร์ดนะครับ ซึ่งจะเป็นแหวนพลาสติกแหวนไนลอนนะครับ เป็นขนาด M4 นะครับ หรือใครจะใช้เป็น M3 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ความหนาอยู่ที่3มิลลิเมตรนะครับ ใครจะใช้4มิลลิเมตรก็ได้นะครับ แต่ว่าน็อตก็ต้องให้ถึงด้วยนะครับ ตัวหลักอีกอย่างก็คือกล่องนะครับ เป็นกล่องนาโนนะครับ 207W นะครับ ซึ่งตัวนี้ได้เจาะเอาไว้แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ติดตะแกรงเป็นตะแกรงกันฝุ่นนะครับ สามารถถอดได้แบบนี้ ซึ่งก็จะใช้เป็นน็อตเบอร์ 4 ในการยึด นะครับผม แล้วก็ด้านล่างบอร์ดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น แผ่นอะคริลิกนะครับ ซึ่งตัวนี้จะต้องตัดเลเซอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมได้เจาะรูเอาไว้แล้วนะครับสำหรับการยึดตำแหน่งนะครับ ใครอยากให้ยึดตำแหน่งไหนก็ลองไปวางแบบดูก็ได้นะครับ เดี๋ยว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก่อนอื่นนะครับ เราจะทำการยึดตัวบอร์ดนะครับ เข้ากับตัวแผ่นอะคริลิกนะครับ ซึ่งเป็นแผ่นรองนะครับ เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะทำการต่อสายไฟอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มขันยึดกันเลย ก็ตอนนี้ยึดเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับ แหวนรองบอร์ดนะครับ เราจะใช้เป็น M3 หรือ M4 ก็ได้นะครับ ถ้าเอาให้เป๊ะเลยก็คือ M3 เขาจะพอดีมากนะครับ ส่วน M4 ก็จะเผื่อนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็น็อตนะครับ จะใช้เป็นเกลียวปล่อยเบอร์ 4 หรือว่าเป็นน็อต M3 ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น M3 อาจจะต้องตับเกลียวหรือว่ายิงทะลุแล้วก็ขันน็อตตัวเมียด้านล่างนะครับ ซึ่งมันจะไม่สะดวก ผมแนะนำเป็นน็อตเบอร์ 4 ดีกว่านะครับ เป็นเกลียวปล่อยเบอร์ 4 มันจะพอดีเลยนะครับ ส่วนรูตรงนี้นะครับ ผมจะเอาไว้ยึดกับตัว receiver นะครับ หรือว่าตัวรับสัญญาณนะครับ โดยใช้เป็น cable tie แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการ ต่อสายนะครับ ซึ่งบอร์ดรุ่นนี้มันง่ายมาก มันไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค เราก็เปิดฝานะครับ แล้วก็งัดขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็คลายน็อตออกนะครับ คลายน็อตตรงฝั่ง V in ออกนะครับ โดยทั่วไปแล้วบอร์ดจริงๆ จะมีคู่มือที่เป็นไดอะแกรมแบบนี้ไปให้นะครับ ต่อแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ซึ่งเราก็แค่ต่อให้มันขนานกันนะครับ แบตเตอรี่เราก็ปล่อยไฟแบตเตอรี่เข้าไป 2 บอร์ดแค่นั้น มอเตอร์แล้วก็บอร์ดหนึ่งฝั่งข้าง บอร์ดหนึ่งฝั่งข้างซ้าย บอร์ดหนึ่งฝั่งข้างขวานะครับ มันไม่มีอะไรเลยนะครับ อุปกรณ์ diameter ใครไม่อยากจะทำการทาบเจาะเราก็สามารถตัดเอาส่วนนี้ไปทาบได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเกล1:1นะครับ รูจะตรงกันกับบอร์ดจริงนะครับ ตัวนี้นะครับในคู่มือ หรือว่าใครต้องการดาวน์โหลดใหม่ก็สแกนในนี้ได้นะครับเนี่ยสแกนได้เลย โอเค เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ โดยอันแรกนะครับ ดูที่คู่มือดีกว่า ผมก็ลืมนะครับ แบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ แบบนี้นะครับ อันแรกคือแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับขั้วลบขั้วลบ ซึ่งเราจะใช้เป็นสายสีดำนะครับผม ต่อไปก็เป็นสายสีแดงครับ ซึ่งขั้วบวก อันตรงนี้นะครับ หน้าตาลวดที่ดัดเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆยังไงดี ก็ประมาณนี้ครับ เพื่อที่จะให้ทำการต่อสายไฟเดินสายไฟเพิ่มเติม ได้ง่ายนะครับ การประกอบก็จะประมาณนี้นะครับ มันง่ายมากนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมนะ มันยังไม่จบนะครับ จะเหลือเรื่องของการตั้งค่ารีโมทด้วยนะครับ สายไฟต่อแค่นี้นะครับ มันง่ายมากนะครับ ทีนี้ลูกค้าได้ไปนะครับ ก็ให้ทำการเอาไปต่อมอเตอร์นะครับ ข้างขวา ข้างซ้ายนะครับ ต่อแบบนี้นะครับ สายมอเตอร์ทั้ง2เส้นนะครับ โดยนะครับ อันนี้สมมติว่า นิ้วกลางผมเป็นขั้วบวกเพราะมันยาวนะครับ นิ้วกลางผมเป็นขั้วบวกเพราะมันยาวนะครับ มอเตอร์แต่ละฝั่งนะครับ ให้สลับกันแบบนี้นะครับ ห้ามเรียงกัน ถ้าเรียงกันแบบนี้ มอเตอร์จะหมุน จะตั้งค่ายังไงมันจะหมุนไม่ถูกทางนะครับ ให้สลับสายฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าฝั่งนี้แบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นแบบนี้ มันต่อแบบบวกๆอย่างนี้ก็ให้สลับแบบนี้อย่างนี้นะครับ เพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ ถ้ามีมอเตอร์2ตัวนะครับ ต่อฝั่งเราก็เอาขนานกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปนะครับ ฝั่งนี้ก็เอาขนานไปนะครับ ขนาน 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 ขนานแล้วก็ต่อไปนะครับ โดยให้เป็นสีเดียวกันนะครับขั้วของมอเตอร์นะครับ ถ้างั้นมอเตอร์มันจะวิ่งแย่งกันนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการเชื่อมต่อกับ receiver นะครับ ในส่วนของรีโมทผมก็ได้ทำการเบิกเข้ามาใหม่นะครับ มันเต็มเฟรมอ่ะ มันขยายเฟรมไม่ได้ ไม่ใช่เลนส์วายนะครับ โอเค รีโมทผมแกะเลยแล้วกัน อุปกรณ์ที่เราใช้หลักๆนะครับสำหรับรีโมทนะครับ เราจะใช้แค่นี้นะครับ ซึ่งรีโมทส่วนใหญ่นะครับเขาจะทำการ calibrate มาให้แล้วนะครับ connect สัญญาณเอาไว้แล้ว bind สัญญาณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ต้อง bind ยาก เราไม่ต้องไป bind สัญญาณใหม่นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ต่อไปนะครับ ก็คือ cable tie นะครับ ผมจะทำการเอาไว้ยึดกับตัว บอร์ดนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ทำการทำแบบนี้เอาไว้นะครับ ทีนี้เราก็ทำการยึด receiver นะครับ แต่ เหมือนผมจะทำการไอ้นี่ผิดทางอ่ะ ใช่ไหม น่าจะใช่ ผมน่าจะเอาตัวนี้หมุนกลับทาง เพราะว่าจริงๆมันควรจะอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> เอาเป็นว่าสายมันถึงอยู่แล้วแหละนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเก็บนิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมจะทำการต่อสัญญาณนะครับ บอร์ดที่ได้ไปจะได้สายไฟแบบนี้ไปด้วยนะครับ จะได้ทุกบอร์ดนะครับ ได้ทุกกล่องนะครับ แต่ว่าในกล่องประกอบผมจะทำการ เปลี่ยนเป็นสายเล็กให้นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการยาวแบบรุงรังนะครับทีนี้ผมจะทำการต่อนะครับ โดยแกะสายมาก่อน แล้วก็ตัวจ้ำนะครับ เราใช้แค่อันเดียวนะครับ จ้ำนะครับ ย้ำว่าใช้แค่อันเดียวนะครับ ห้ามเสียบพร้อมกัน2ตัวนะครับ อันตรายนะครับ ทีนี้เราก็จะเสียบบอร์ดที่อยู่ใกล้ receiver มากที่สุด ซึ่งก็คือบอร์ดนี้นะ บอร์ดนี้จะอยู่ไกลนะครับ ใกล้สุดก็คือตัวนี้นะครับ ผมจะเสียบเข้าไป แบบนี้ครับ ทีนี้ก็ทำการเสียบสายนะครับ โดยเอาสายสั้นไว้อยู่ตรงใกล้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเปลี่ยนให้นะ แต่ว่าถ้าใครเอาไปประกอบเองจะได้เป็นสายยาวทั้งคู่นะครับ ก็ไปจัดการเอาเองนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ มอเตอร์ฝั่งซ้ายให้ต่อที่ Channel 1 นะครับ Channel 1 เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ต่อไปเลยนะครับ โดยเอาสีขาวขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนอีกบอร์ดหนึ่งนะครับ Channel 2 นะครับ ซึ่งเป็นสายยาวนะครับ แบบนี้ครับ เรียบร้อยครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สายสั้นนะครับ เข้า Channel 1นะครับ สายยาวเข้า Channel 2นะครับ ซึ่งสายสั้นจะมี jumper นะครับ อันยาวไม่ต้องเสียบนะครับ อย่าไปเผลอเสียบนะครับ อันตรายมากนะครับ สำหรับใครที่สั่งประกอบกับร้านนะครับ ร้านก็จะติดสติกเกอร์บอกตำแหน่งนะครับ จะไปต่อไฟเข้าตรงนี้นะครับ ต่อมอเตอร์ข้างขวาตรงนี้นะครับ ข้างซ้ายตรงนี้นะครับ อย่าลืมว่ามอเตอร์ข้างขวาข้างซ้ายต้องสลับสายกันนะครับ ถ้าต่อแบบบวกบวกลบลบนะครับ ที่เป็นลายเหมือนกันเขาจะหมุนยังไงก็จะตั้งไม่ถูกทางนะครับ มันจะตั้งยังไงก็กลับทางอยู่ตลอดเวลานะครับ ทีนี้ตัวนี้เราเสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้ากล่องเลยครับ โดยทั่วไปแล้วหลังจากร้านประกอบเสร็จนะครับกำลังจะลงกล่องจะทำการแกะพลาสติกด้านล่างออกนะครับ ให้เหลือแค่ด้านบนนะครับ ให้ลูกค้าเอาไปแกะเองนะครับ เพื่อป้องกันลายนิ้วมือนะครับนี่นะครับ ไปแกะเองได้เลยนะครับ จากนั้นยึดกล่องด้วยน็อตเบอร์ 8 ครับ ในส่วนของกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็จะทำการเอาพวกฝาปิดกล่อง น็อตฝาปิดกล่องนะครับ แล้วก็เศษใบสติกเกอร์ตัวนี้นะครับแปะให้ด้วยเพราะว่าจะมี QR code ของคลิปนี้ให้นะครับ แบบนี้นะครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมส่งนะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะให้ดูแบบชิ้นงานก่อนว่าเขาเป็นยังไงนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเลียนแบบกันได้นั่นเอง ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ การต่อใช้งานก็เป็นไปตามที่แจ้งก่อนหน้านี้นะครับ ต่อใช้งานนะครับ มีสติกเกอร์บอกแบบนี้นะครับ ระบบไม่มีอะไรมากนะครับ พัดลมรุ่นนี้ไม่ต้องใส่แล้วนะครับ เพราะว่าระบบระบายความร้อนเขาค่อนข้างดีมากๆนะครับ ไม่จำเป็นแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังควรมีช่องลมออกอยู่นะครับ หรือว่าใครไม่ไว้ใจก็ใส่พัดลมเสริมก็ได้ แต่ก็ต้องระวังฝุ่นเข้านะครับ ต่อไปมาดูที่การตั้งค่ารีโมทนะครับ ซึ่งรีโมทใหม่เขาไม่ให้ถ่านมาอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องหาซื้อถ่านไปใส่นะครับ ถึกๆทนๆผมก็แนะนำเป็น alkaline นะครับ เขาจะใช้ได้นานกว่านะครับ ถ่านร้านไม่ได้แถมให้นะครับ แต่ก็แล้วแต่ดุลยพินิจนะครับ บางทีใครสั่งเพิ่มฟังก์ชันหรือว่าซื้ออะไรเพิ่มส่วนใหญ่ก็จะแถมให้นะครับ เพราะว่าถ่านมันก็แค่100เดียวนะครับ รีโมทใหม่เขาก็จะฟิตๆหน่อยนะครับ โอเค ทีนี้มาดูการตั้งค่ารีโมทกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับทุกครั้ง เปิดรีโมทโชว์นะครับ เอาลงให้สุด เอาขึ้นให้หมดนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูการตั้งค่าครับ โดยการตั้งค่านะครับ กดปุ่มโอเคค้างไว้ เข้ามาตัวนี้นะครับ เข้านี้ก่อนก็ได้ครับ กดโอเคครั้งหนึ่งครับผม กดดาวนะครับ เลื่อนลงมานะครับ มาที่Timer Mode นะครับ กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ ให้ทำการ on นะครับ แล้วก็กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ กดลงมานะครับ ให้เป็น SWD แบบนี้นะครับ กด cancel ค้างเพื่อ save ครับ สำหรับใครที่กดเลื่อนลงมาไม่ได้นะครับ ให้ลงมาล่างสุดนะครับ ให้หาคำว่า AUX switch นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ ให้ทำการ on ให้หมดนะครับ บางทีมันก็จะเป็น off แบบนี้นะครับ ให้ทำการ on ให้หมดนะครับ แค่นี้แล้วก็กด cancel ค้างเพื่อ save นะครับ กดกลับไปอีกทีนึงนะครับ ไปหน้าแรกเลย กดไปเรื่อยจนไปถึงหน้าแรกนะครับ กดโอเคหนึ่งครั้ง มาเข้าที่ประแจนะครับ กด down หนึ่งครั้ง กดโอเคหนึ่งครั้ง เลื่อนลงมาครับด้านล่างครับ หาคำว่า mix นะครับ ตัวนี้นะครับ กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ ให้ทำการ on นะครับเฮ้ยไม่ใช่ ขออภัยครับ เป็น aileron นะครับ กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ ให้ทำการ on ครับ กดโอเคหนึ่งครั้ง CH1 นะครับ ให้กด up ไปเรื่อยๆ จนถึง 100%ครับ โอเค กดโอเคหนึ่งครั้ง แล้วก็กด up ค้างไว้นะครับ พอ 100%คู่แบบนี้กด cancel ค้างเพื่อ save ครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็กด up ไปเรื่อยๆครับ หาคำว่า display นะครับ กดโอเคหนึ่งครั้ง เราจะมาทำการทดสอบดูกันนะครับ ลองเดินหน้าครับ ขึ้นคู่แบบนี้ถูกต้องนะครับ ถอยหลังครับ ขึ้นคู่แบบนี้ถูกต้องนะครับ เลี้ยวซ้ายสวนทางถูกต้อง เลี้ยวขวาสวนทางถูกต้องนะครับ ทีนี้เราก็ไปต่อกล่องตามปกติ ถ้าสมมติว่า โอเค ถ้าสมมติว่ารถมันกลับทางนะครับ เดินหน้าเป็นถอยหลัง ถอยหลังเป็นเดินหน้า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับ กด cancel ค้างนะครับกดโอเคค้างนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ไปที่อันแรกเลยครับผมกดโอเคนะครับ ให้ทำการ กด up กดโอเค กด up แบบนี้แล้วก็ cancel ค้างเพื่อจะ save ทีนี้รถก็จะเดินหน้าเป็นถอยหลัง ถอยหลังเป็นเดินหน้านะครับ ซึ่งก็จะกลับทางกันอีกทีหนึ่งนะครับ เลี้ยวซ้ายเป็นเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเป็นเลี้ยวซ้าย เขาจะ mirror นะครับ ย้ำว่าต้องทำเป็นคู่นะครับ แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับในการตั้งค่า ง่ายไหมครับ แล้วก็เพิ่มเติมมาผมลืมให้ดูนะครับ สวิตช์ D ที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ เราลองกดลงครับ แล้วเราลอง เลื่อน stick ดูนะครับ จะเห็นว่าเราควบคุมอะไรไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น Safety Mode นะครับ สมมติว่าเราเปิดรีโมทขึ้นมา เอาสวิตช์ขึ้นหมดแล้ว รถอย่าเพิ่งเปิดนะครับ ให้เอาสวิตช์ D ลงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเปิดรถนะครับ ซึ่งค่อยเปิดกล่องนั่นแหละนะครับ จะเป็น safety ได้ดีที่สุดนะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาด สมมติว่ารถมันวิ่งอะไรอย่างนี้นะครับ เป็น safety อีกขั้นหนึ่งนะครับ เวลาจะเคลื่อนที่ควบคุมแล้วก็สับ on แล้วก็เดินหน้าถอยหลังได้ปกตินั่นเองนะครับ การตั้งค่าก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับผม คลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคน บ๊ายบายครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับ เป็นการตกหล่นของคลิปนะครับอาจจะแทรกในช่วงไหนช่วงหนึ่งไม่ต้องตกใจนะครับ โอเค ผมจะเพิ่มการตั้งค่าตัวนี้ให้อีกนิดนึงนะครับ มาดูที่ display ใหม่ครับ ถ้าเราสับสวิตช์ D นะครับ สับลงนะครับ สังเกตว่า Channel 3 มันจะวิ่งไปตรงกลางนะครับ ซึ่งบางคนเอาไปใส่กับคันเร่งเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการช่วยปรับตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างให้สุดเลยครับ เลื่อนมาสุดนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะ เข้ากดโอเคนะครับ เข้าตัวนี้นะครับ อ๋อ กดผิดขอไปครับ เข้าตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดครับ กดเข้าไปครับ ให้ทำการ on เขานะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ลงเป็น0นะครับ cancel ค้างครับ เข้ามาที่ action นะครับ assign อะไรที่อย่างอ่านเองนะครับ <laughs> แล้วก็เข้ามาข้างล่างสุดครับผม ตัว throw นะครับ ให้ใช้เป็น SWD นะครับ กดดาวลงมาเป็น SWD และ cancel ค้างเพื่อ save ทีนี้เราเข้าไปดูที่ display ใหม่ครับ เราลองเอาเข้าไปครับ เราลองสับสวิตช์ดูครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะอยู่ที่0เหมือนเดิมแล้วนะครับ ควบคุมไม่ได้นะครับ เอาขึ้นนะครับ ก็จะควบคุมได้ปกตินะครับ แบบนี้นะครับ ต้องขออภัยที่ตกหล่นครับ